สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันกับที่ช่อง อยู่กันที่ช่อง
เอ็มใจน้ำพอใจครับ
ค่ะ อันนี้มีเรื่องฮานะคะทุกคนนะคะ คือตอนนี้ กำลังตามหาพอใจ แต่ไม่ต้องตกใจกันนะคะว่าทำไมถึงต้องตามหาลูก ลูกก็วิ่งอยู่แถวบริเวณบ้านนั่นแหละค่ะ ให้เขาใส่รองเท้าแล้วก็นั่งเล่นทรายตรงนี้นะคะ แต่คุณแม่เอะใจ ตอนนี้สิ่งที่คุณแม่ต้องการเจอลูกวิ่งตามหาลูกลูกวิ่งไปเอาทรายอยู่หน้าบ้านค่ะ ขอโทษนะคะทุกคน รองเท้าค่ะ เห็นไหม รองเท้าคืออะไรคะ ตามเทรนไหมแบบนี้ นะคะ
ถูกข้างกันไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะพาน้องไปหาตัวพอใจกันนะคะ ส่วนคุณพี่
เล่นเกมครับ
โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวคุณแม่จะตามไปดู น้องพอใจกันค่ะ เดี๋ยวตามกันมาเลย พอใจ มาแล้ว มานี่เลย จะถามอะไรหน่อย หาแม่ก่อนเร็ว
เปิดไปดิ
น้อง
นี่ไง
นี่มาดูอะไรที่เท้าตัวเองก่อน ดูที่เท้าตัวเองก่อน อ่ะ ไหน นี่ หนูดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่เท้าตัวเองน่ะ
เท้าสองอัน
เอ้า แล้วคือ อันนี้ลูกคืออะไร <laughs> เอาดูหน้าก่อน คือยังไง จะบอกแม่ว่า ตั้งใจหรือว่าลืมดู
เนี่ย
เออ ยังไงครับเนี่ย ยังไง เป็นแบบเนี้ย โอเค ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็หาความจริงกันได้แล้วนะคะว่ารองเท้าที่น้องใส่คือน้อง คงจะตั้งใจแล้วล่ะค่ะ นะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ